สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็น Benz W212 นะครับ ปี 12 ปลายปีนะครับ โอเค คันนี้ command พังนะครับ ก็คือเปลี่ยน command ก็คือตัวนี้วิทยุมันนะครับ เรียกว่า command อันนี้ตัวเดิมนะครับพอดีสลับปุ่มกัน เพราะว่าของเดิมเขาจะเป็นปุ่มหยักนะครับ โอเค ทีนี้ของเดิมเป็น NGT 4.5 ตัวใหม่เป็น NGT 4.7 นะครับ Display ก็จะเป็นตัว Display ใหม่กว่าปกตินะครับ โอเค อันนี้โปรแกรมและโค้ดให้สมบูรณ์กับตัวรถไปแล้วนะครับ ก็จะมี Radio Disc Memory Card ก็คืออันนี้ แล้วก็ USB ก็อยู่ในเก๊ะของเดิมนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ อันนี้เป็นตำแหน่ง Media Interface นะครับ โอเค ก็อันนี้คือตำแหน่ง Media Interface Bluetooth Music AUX Input ครบนะครับ ให้ดูอีกทีเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัส โอเค วิดีโอก็จะเป็นลักษณะเล่น disc นะครับ Complete เผื่อจะ Complete เล่นซะเหนื่อยเลย โอเค คันนี้ไม่มีฟังก์ชันกล้องหลังนะครับ
ของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วก็เราติดตามวันที่
ครับ ใช้งานได้ปกติขึ้นโชว์ที่หน้าเรือนไมล์นะครับ
14แล้วก็ดูว่า ท่าทีกัมพูชายังคงยืนยันที่จะขึ้นศาลโลก
โอเคครับ ฝากผลงานเปลี่ยน command ไว้นะครับกับร้าน Varith Audio and Access นะครับอยู่
ต่อไปไหมนะคะส่วนช่วงหน้าจะไปคุยดูเรื่องของการปรับ ครม.นะคะวันนี้คุณอนุทินอยู่ที่เมืองทองธานีค่ะ
ลำลูกกาคลอง 5 เบอร์ติดต่อ 0823433332 หรือ 0932566541 นะครับ
ให้สัมภาษณ์ดิวตั้งรัฐบาล แต่พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ
กรมการจัดหางานเตือน
ฝากไปด้วยครับ